สวัสดีค่ะมื้อนี้เราก็มาติดตามรถไถน้อยอีกเนาะค่ะเนาะ อัปเดตให้ลูกค้าเบิ่งเรื่อยๆค่ะ ป๊าดใกล้แล้วตัวนี้ อีกจักเปอร์เซ็นต์ละช่าง
อีก สิบเปอร์เซ็นต์
อีกสิบเปอร์เซ็นต์
ยังจะเดินสายเหรอครับ
อืม
เหลือแต่เดินสาย วันนี้ร้านเพิ่นเพิ่นปิด ร้านอัดสายเพิ่นปิด
โอ้ ภายใน เหลี่ยมมองๆแท้
ว่า สีเอ็นนั่นย่างดีเพิ่นเนาะ
เหลี่ยมมองๆเลย
สีสีรูใส่ เพิ่นเบ้าเครื่องนี่ล่ะได้แล้วซ้ำแล้วล่ะยังจะเดินสาย
อืม เจ้านี่เพิ่นบ่ทันได้เอาเครื่องมาใส่ หรือว่าเพิ่น
เพิ่น สิเพิ่นใส่เองครับ
เออ ให้เพิ่นเอาไปใส่บ้านก็ได้เอาแบบสะดวกสบายบ่ต้องขน
งาน เอาแบบ
กลับไปกลับมาเนาะช่างเนาะ
คุณมันถ้าเด็ดปัดคือดอกถ้าได้ล่าง
อืม
ล่างเหลี่ยมมอง
ฝานฝานเฮาก็ถอดไว้แล้วเฮาเรียบร้อยแล้วอ๋อนะ
โอ้คุณครับหวานแล้ว
เฮาถอดไว้
เดี๋ยวก็สิแพ็คให้เพิ่นละใส่
อืม เพราะว่าอั่น
ให้ย่างดีเพิ่นละ
พื้นที่เฮามันมีจำกัด
แม่น
<laughs> พื้นที่มีจำกัด
ปาดนากันแล้ว
อันนี้ระบบเกียร์เฮาก็
แล้ว
เรียบร้อยแล้วบ่เนี่ย
ครับ ยังจะปิดนี่ละที่ก็สิมีปิด
อืม
เพราะว่า เราต้องรอเดินสายก่อน
อืม
ปิดนี่ก็ซ้ำแล้วล่ะ เดี๋ยวพวงมาไล่
พวงมาได้เอาอันนี้ออกน้ำนั่น
ไว้บ่ออกนะมันมากับสิ่งไปกันแล้วนะครับคุณแต่
<laughs> ของ ของค้างเตะ
ของคัง
โอ้ เบิ่ง คักๆนะพี่น้องเบิ่งคักๆเลย
นี่กับเบรก <laughs> ขั้นเร่ง ตายผมเป็นสิแหละครับเห็นขั้นเร่ง
อืม เบิ่งคักๆ
อืมเรื่องครับ ทุกซอกทุกมุม นี่ครับ ของไม่ขั้นสัก
โอ้
ของไม่ ไม่ไร
อืม
โอ้ยของนั่นไทยดอก ตะกี้เราไปจังสี่ในรถซัดนี่โอ้ยผมเลย คิดแล้วคิดอีกว่าเฮ็ดจังได้ ตะกี้มันเป็นตุ้มซี่ มา เสริมหน้าเสริมหลัง โอ้
ลงโตแล้วงามแล้วจ้าบัดนี้
น้องเลย เลยลงโต ก็สิลงโต
งาม
นี่ก็สิติดสติกเกอร์ให้เพิ่นด้วย
อิหยังล่ะ
ลืมตัว สติกเกอร์สะท้อนแสง ใส่ใส่ใส่หนีพอดีว่าเฮ็ดไว้ใส่ พอดีบ่กับแพทมา
อืม อันนี้คือ
โอ้นี่เพิ่นเฮ็ดเสาไว้เพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดหลังคาเอาเพราะมันบ่มีหลังคา
อ๋อ
เฮ็ดไว้เพิ่น ให้เพิ่นมันสิมีแป๊บพอดีล่ะสวมหูนี่ลงไปเลย
อืม อืมเฮ็ดโกโดไว้
ครับสวมไปเลยแล้วก็จ่อหูน็อตที่จ่อไว้
อืม อืม
ขันแหนติ๊กคือว่า
อืม อืม ใส่ก็ได้บ่อยากใส่ก็ได้ว่า
โอ้ใหญ่กว่าตัว ติดใส่จังสิงาม ติดการตัว จะถอดแสงความปลอดภัยเฮาเนาะ
อืม
เพราะรถมันนี่มันบ่ค่อยมีไฟใส่กัน เฮาก็ต้องติดให้เพิ่น
อืม
ว่าปลอดภัย ปิดนี่ว่า
อีกสิบเปอร์เซ็นต์ว่าติ
แม่นยังก็เดินสายแหละครับเพราะร้านเดินสายเขาบ่เปิด
อืม อืม เออ เดินสายอันเอียงก็
เดินสายไฮดรอลิก
เออไฮดรอลิก
วันอาทิตย์ร้านเพิ่นปิด ก็เลยเฮ็ดบ่ได้ ยังแต่เฮ็ดก็ก็แก๊กๆไปล่ะ
อืม
ซอยเลี้ยว
อันนี้อิหยังกัน
คันเร่งซอยเลี้ยว
อืม ซอยเลี้ยว
น้ำมันก็เติมไปแล้ว นี่ก็คันเร่ง นี่ก็ปรับ
อืม
ปรับฟรี เดี๋ยวมันเร่งเขาก็หมุน เห็นว่า
อืม
มันเร่งขึ้นเร่งขึ้นตัว ย่ำเขาไว้มันเร่งเขาก็เบาตัว
อืม
เวลาเขาสตาร์ทผู้เดียวนะ
เอาไปคือเอาเสียกฟางเฮ็ดไว้
เอาก็ดึงให้มัน ที่ว่าศูนย์มันอยู่นี่ละตั้งเครื่องขึ้น
อืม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 
เฮ็ดให้เพิ่น
อืม
ครับ ตรงนี้ขยับได้มันมัน เครื่องมันคันเร่งมันอยู่ในเขาขยับมาหู้นี่ขยับเข้าไป
อืม
เอาเบิ้ง
อืม
เดี๋ยววันเสาร์ล่ะสิส่งเพิ่นให้เพิ่นมาเอา
ค่ะ เดี๋ยวถ้ารอฟังเสียงโทรศัพท์ด้วยจ้า
วันเสาร์เตรียม
<laughs> ค่ะ เตรียมรถมาใส่เอา
วันเสาร์วันเสาร์เตรียมเงินแสนอยู่หรอ
<laughs> ค่ะ
นี่ก็เฮ็ดให้ไหมมีแต่ปิ่น ปิ่นไม้
อืม
สลักแต่ของน็อตแม็กเปลี่ยนในไม้เบิดเลยครับมีแต่ของไม้ล่ะ
ค่ะ
บ่ค่อยเอาของ เก่ามาใส่ให้หรอก
อืม เจ้านี่เฮ็ดอ่าบ่มีกำไรเด้อ <laughs> เฮ็ดด้วยใจ
บ่มีกำไร ใจครับมีกำไร
<laughs> เฮ็ดด้วยใจรัก <laughs> เจ้านี่บ่มีกำไร
เก็บใจบ่มีกำไร
อืม
นี่แหละ
อีหยังคะนะ
มาใส่ร่องในร้านล่ะไปฮอดกระสีกระดาษกวกคือเขาว่าเนาะ
เออ
ห่อไว้เพิ่นตัวเนาะ
อ่า
อันใดมันสิถือสีเขาก็ห่อไว้
เอออันเบาะเฮาก็เรียบร้อยแล้ว
บอกเรียบร้อย
เออรออันตั้งแต่เพิ่นปูข้างหลัง
ครับ รอรอเดินสายก่อน
แล้วก็ใส่เบาะ ก็เท่านั้นตัวนี้
แม่น
โอ้
ก็เริ่มแล้ว
งามบ่ค่ะพี่น้อง มักรถไถน้อยก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า นี่ล่ะรถไถน้อยค่ายบ้านน้อยซอยลึกค่ะพี่น้องคันที่สี่ค่ะ ผลงานช่างคิดกุมภวาปีอุดรธานี <laughs>
ขั้นสุดท้ายแล้วพี่น้อง
จักเพิ่นสิไปต่อรึสิพอส่ำนี้บ่จักบุ เมื่อยเมื่อยสมอง <laughs> เมื่อยสมองบ่มีคนช่วยเฮ็ดงานหลายอย่าง อันนี้เพิ่นก็สิ เฮ็ดใช้เองล่ะจ้าคันนี้จอดรออยู่นี่ คือแม่นแม่บ้านนี่โพสต์ขายซ้ำบุ <laughs> เฮ็ดได้เครื่องหนึ่งโพสต์ขายมีคนมาเอาขายอีกเด้ บ่ได้หยุดจักเที่ย อ่าเอาคลิปนี้ก็ ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องมาอัปเดตรถไถเนาะค่ะเนาะมันใกล้แล้วแล้วอีกจักสิบเปอร์เซ็นต์นี่ล่ะจ้าเก็บตกอีกนิดหน่อยค่ะ ค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ